เรื่องที่ spooky ที่สุดนะคะ เท่าที่ดิฉันเคยพบมาเนี่ย ก็คือการขโมยหน้านะคะ ขโมยเส้นเสียง ตอนที่เราเข้ามาเนี่ย ที่บ้านเนี้ยนะคะ บังเอิญเนี่ย รับแมวมาจากอีเกียแมวตัวขาว บังเอิญเด็ก เป็นเราก็พบว่าเขาน่ารักมากเลยนะคะ พบว่าตัวเองเป็นแมวตัวนี้ด้วย เสร็จแล้วก็พอลูกหยิบข้าวหยิบของอะไรให้ถูกใจเนี่ย เขาก็ขโมยไปอยู่บ้านข้างหลังนะคะ มันข้างๆ ซึ่งบ้านข้างๆเนี่ย แต่ก่อนลูกสาวเนี่ยแอมพิกาเคยเข้ามาอยู่ ทำห้องให้ทารกด้วย แล้วก็เขา เข้ามาอยู่ก็บำผันนะคะ ก็เป็นเรื่องแปลกค่ะ คือโจรมันปล้นกันกลางวันแสกๆนะคะ ก็อย่างคุณพ่อเนี่ย สมัยนี้ทูมันมีคนลาวเนี่ยนะคะ ความที่เขาอยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอย่างสุราลีราชสีมาเนี่ย ก็เคยใช้ชื่อเรา ของเฮินใหม่สีพันเพชร ซึ่งตอนหลังเนี่ยโดนตามไอดีมาก ก็เปลี่ยนเป็นมารีปูเกียงสีพันเพชร แล้วก็เปลี่ยนเป็นมารีตอนนี้เปลี่ยนมารีปะเตะแล้ว ซึ่งก็เฉลยนามสกุลพ่อแท้ๆไปคุณพ่อแท้ๆ ซึ่งตอนที่เราอยู่อเมริกาเนี่ย ก็คุณพ่อเขา สายรับเข้าไปนามสกุลนี้ก่อนแต่งงานให้แต่งงานกับพ่อตัวเองไปซะนะคะโอ้ลูกชายเนี่ย ก็ไปเบิ้ลลูกสาวตัวเองนะคะดู ก็เลยสลับกันแต่งงาน แล้วก็มีโจรแถวนี้ก็คือว่าตอนนี้เราโคลนตัวเองขึ้นมาซึ่งอายุยังน้อยอยู่เขาก็ชอบกลับจับเข้ามาใช้ ID ซึ่ง ID เนี้ยสูจิบัตรนี้เราก็บอกแล้วว่าลูกเขาเป็นคนตายเป็นก้อนเนื้อไปแล้ว ควรจะแจ้ง แล้วมีหมายศาลมาแล้วนะคะ ว่าควรจะเลิกใช้สูจิบัตรนี้ในการแจ้งเกิดเด็ก กับเราด้วยเหมือนกัน เพราะเรามี ID อื่นที่เขาสองคนไม่ใช่พ่อแม่ เราก็ต้องอธิบายให้ฟังว่า เขาเลือกกรุ๊ป B positive แต่เราเนี่ย A negative นะคะ จะทำไงให้ได้เลือก กรุ๊ปเลือดลูกกรุ๊ป A เขาคือเขาต้องเป็น BO ถูกไหม ต้องหาผู้หญิงกรุ๊ป A มาผสมพันธุ์แต่บังเอิญ คุณฉันชนกเนี่ยหรือคุณกองแก้วเนี่ยเขาเป็น B positive ด้วยกันทั้งคู่เขาเคยให้เลือดด้วยกันได้ ตอนที่โรงพยาบาลนนทบุรีนนทเวชถ้าเขาจำได้ก็คือ คุณกองแก้วเนี่ยเขาโดนยิง ทะลุปอดเลือดทะลุปอดนะคะ มีรอยบาดตรงนี้ด้วยใช่ก็โดนสะเก็ด ปืนนะ แต่เขาไม่เสียชีวิตก็เลยแบบว่าเขาให้เลือดกันเองที่นนทเวชก็ต้องให้เลือดค่ะว่าเสียเลือดเยอะ นะ เขาให้เลือดกันได้ บังเอิญเขา B positive เขาก็รู้อยู่แล้ว ไม่ใช่พ่อหนู เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยสาเหตุอันใดหรือว่าอะไรเนี่ยนะคะ ถ้าหาพ่อแม่เจอเนี่ย ไม่ว่าเด็กคนไหนก็จะสามารถหาจะเปลี่ยนสูจิบัตรเขาเรียกว่าใบแจ้งเกิดไม่สวย แต่บังเอิญเนี่ย สูจิบัตรเนี่ยก่อนเราอายุ15ก่อนเข้าบึงกลุ่มเนี่ย เราแต่งงานไปแล้ว การจะไปฆ่าลูกเราทิ้งในที่บ้านเนี่ยนะคะเรากลับมาเพื่อเล่นเป็นยายหลาน เราไม่ได้ hurt feeling เขานะคะ แต่เขาไม่มีสิทธิ์ฆ่าคนตาย แล้วให้อภัยยอมความตัวเองซึ่งมันก็ไม่ได้ ซึ่งเราไม่สามารถฟ้องร้องเขาได้นะคะ เพื่อนคือเพื่อนไง นี้จะมาถามถึง บ้านเขาเจอร์มี่แดมแมนหรือว่าผับแดมแมนในเอลิเซ่ซอย11เนี่ยค่ะ ก็เป็นผับเดียวกับยูกิซอย11เนี่ยแหละค่ะเจ้าของเดียวกัน คนคนเดียวกันเลือด B positive แต่ทำไมไม้แดมแมนใช้ A negative ก็คือเขาสะสมเลือดลูกเราอะค่ะลองไปตรวจดูไม้แดมแมนไม่ใช่ A negative เลยโกหกนะคะ B positive ที่ไขข้อข้องใจนะคะว่า คนมันแต่งตัวหน้าเหมือนก็ได้ดูอย่างวงควีนเนี่ยก็หน้าตาเหมือนนะ เขาคืออลันอาคิโนนะคะคือคนฟิลิปปินส์ก็แต่งหน้าตาได้ถูกไหม ไม่แปลกค่ะ ขอบคุณค่ะ